เอาละครับ กลับมาลุยในต่อใน Live@G นะครับ อย่างที่บอกไปตอนต้นรายการครับ ว่าตอนนี้เราจะได้ต้อนรับ 2 หนุ่ม ซึ่งกำลังเป็น Talk of the Town ของประเทศ Thai ตอนนี้นะฮะ
ครับ
ไปพบกับเขาเลยครับ The Star ปีนี้และรองแชมป์ปีนี้น้องกั้งและน้องเต้นั่นเอง สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับโอ้นี่ลุงกับหลานมาเจอกันเลยทีเดียว
เฮ้ย เดี๋ยวถ้าผมรู้แล้วพี่อะไรครับ
อาปู่ครับผม
เห็นไหม
ถามความรู้สึกกั้งกับเต้กันหน่อยดีกว่านะโอ้โหสดโอ้โหร้อนมากเลยเดียวได้พักผ่อนกันบ้างหรือยังฮะตอนนี้
ครับผม ครับ
เออ
ก็วันนี้นะครับ
นี่ยังเหนียวๆเลยเนี่ย
พี่รุธ
ไม่ใช่เอาเสื้อ
อาบน้ำแล้วครับอาบน้ำแล้วอาบน้ำไม่ครับก็เพิ่งได้นอนครับ1
ต้องขอบคุณกั้งครับ
ครับ
ชั่วโมงครับผม
เฮ้ย
ครับผม
โอ้โห
เห็นไหม ผมพูดแล้ว
ทำอะไรบ้างอะ
ทำอะไรบ้างอ่ะ
พอจบเดอะสตาร์เนี่ยนะฮะจะมีปาร์ตี้
นอนไม่หลับหรือว่ายังไง
ต้องครับมีปาร์ตี้
ไงแล้วก็
ใช่
ครับ
จะได้เจอเพื่อนใช่ไหมฮะ
ก็เมื่อคืน มีปาร์ตี้กันครับมีปาร์ตี้กันแบบปาร์ตี้ after party ครับใช่ก็เลิกดึกพอสมควรแล้วก็
ครับ ก่อนจะถึงก็ตีห้า
กี่โมงกี่โมงกี่โมงตีห้า
ใช่
ตีห้าครับ
เลย
โอ้โห
ครับ
แม่น่าไปแจมด้วยแล้วเกิน
ได้
ครับผมนะถามความรู้สึกกันหน่อยดีกว่า
ครับ
วินาทีที่เรายืนกันอยู่สองคนบนเวทีตรงนั้นหลายคน
ครับ
ครับ
อยากรู้เหลือเกินว่าความรู้สึกของทั้งคู่เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะเอา
ขอแบบจริงๆเลย
ที่
ไม่เอาแบบ
ครับจริงๆครับ
เต้ก่อนก็ได้
เราเห็นเต้กระซิบ
ไม่เอาที่มันแบบธรรมดา
ข้างหูกั้งอยู่นะตอนนั้นมี
ครับ
ว่า
พูดอะไรกันหรือเปล่าฮะ
เหยียบเท้าเหรอมีเหยียบเท้ากันอยู่เลย
ไม่ใช่
ใช่
เหยียบเท้าไหม
คือ กอดคอกอด
ไม่อยากหิวมากหิวมาก
ไม่ใช่ กอดคอกันแล้วบอกว่าใครก็ได้ใครก็ได้ใครก็ได้อย่างเงี้ยครับคือ
ครับ
moment นั้นคือไม่คิดแล้วครับว่า มันจะเป็นยังไงคือเราโอเคที่สุดแล้วครับเราได้ทำทุกอย่างให้มันโอเคที่สุดแล้วเราได้ปล่อยมันทุกอย่างโอเคแล้วครับ
ครับคือเหมือนเราจริงๆเราคุยกันฮะว่าเราได้มาถึงจุดนี้เราก็ดีใจทั้งคู่ครับแล้วก็รู้สึกว่าพอเป็น2คนสุดท้ายแล้วยิ่งมาจากภาคเดียวกันด้วย
ใช่ นะ อืม
เราก็เลยสนิทกันอยู่แล้วฮะก็เลย
อ๋อ
ใช่ครับ
รู้สึกว่าเป็นใครก็ได้
ไม่แบบมีไหมแบบว่าเฮ้ยถ้านายได้5 บาทเราจะ10 บาทอย่างเงี้ยมีไหม
ไม่มี
ไม่มีครับมันไม่ใช่ปีสี่มันปี 10แล้วครับ
ไม่มีนะ เฮ้ย
เอ้ย
ปี
อ่า
สี่เนี่ยเขาไม่ต้องเล่นอยู่แล้ว
อ๋อ
สมัยนั้นมันยังไม่มีสมัย
อ๋อ
อ๋อเหรอ
นั้นเนี่ยเขาดูก็รู้ว่าป้าแก้มได้อยู่แล้ว
ครับ
โอ้
อันนี้เป็นศึกในบ้านแล้วนะครับผม
นะ
นะแต่ว่าตอนที่ประกาศ
ศึกสายเลือดกัน
ครับ
ผลเนี่ยนะฮะ
ครับ
ครับ
ตอนนั้นพอประกาศโชว์ปุ๊บทุกคนดูกันอยู่คือความรู้สึกของกั้งนะตอนนั้นเนี่ย
ครับ
เหมือนหิวข้าวเราซื้อข้าวมาแล้วข้าวตกอ่ะ
เออ
คือช็อกลอยเลยทีเดียวเป็นไง
บอก
เกิดอะไรขึ้นตอนนั้นเป็นไง
ครับความรู้สึกตอนนั้น
ตอนนั้นช็อกไประยะหนึ่งฮะก็รู้สึกเหมือนเราตกใจด้วยครับ
อืม
หน้าเหวอ
ตกใจ แล้ว เรารู้สึก
นี่ มีภาพครับมีภาพ
นี่ครับมีภาพนี่
นี่ไง
มีการ
เฮ้อ
เห็นตัวเองหรือยังฮะ
กระซิบกระซาบกันก่อน
เฮ้อ เฮ้อ
นี่ครับ
อ๋อเนี่ยโอ้โหช็อก
ค่อย
อะไรไม่ถูก
ค้าง
ค่อยค่อยคืบ
ๆค่อยๆย่องออกมาทีนิด
ค่อยๆคืบออกมา
โอ้พี่รุธ
ตอนนี้ไม่มีแรงแล้วตอนนั้น
ตอนนั้นคือยังไงคือไม่แน่ใจว่าเขาประกาศถูกหรือผิดหรือยังไง
ครับ
คือเรารู้สึกเหมือนเราตอนนั้นคะแนนใกล้เคียงกันมากมากครับห่างกันแค่จุดสามสามสามนิดๆนะครับครับแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าคือเป็นใครเราก็คงดีใจแต่ว่าเหมือนตอนนั้นพอประกาศมันเหมือนเราตกใจก่อนนะครับเรา
ใช่ ใช่
อืม
ตกใจแล้วรู้สึกทำอะไรไม่ถูกจริงๆครับเราไม่คิดว่าเหมือนเราคิดแค่ว่าเข้า8คนสุดท้ายหรือว่า3คนสุดท้ายนี่เราก็ดีใจมากๆแล้ว
ครับ
ใช่ครับ
ครับ พอมันถึงเกินมาเกินฝันแล้วมันยิ่งเกินไปอีกนี่คือยิ่งตกใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ถามความรู้สึกสองคนนะ
ครับ
ครับ
จากวินาทีประกาศโช ตรงนั้นนะฮะคนนี้ได้ตรงนี้คนนี้ได้ตรงนั้นแล้วเนี่ย ชีวิตเราเปลี่ยนไปเลยไหมจากวินาทีนั้น
ก็ จากที่เราเคยนอนตื่นสายครับแบบนอนตื่นสายมาก่อนนอนตื่น9 โมง 10 โมงอะไรอย่างนี้ก็ต้องมา
ครับ
ผมไม่สายนะ 9 โมง
ตื่นเช้า
10 โมง
ตื่นเที่ยงเลยทีนี้
ครับผม
ไม่ใช่
พี่โต้ดีกว่าพี่โต้ตื่นกี่โมง
เราก็ต้อง เรา
ทำไมจะ สมัยพี่รุ่นก็ตื่นอย่างนี้นะ8 โมง9 โมงนะ
ครับก็
ตอนอยู่ในบ้านเหรอฮะ
แบบเราต้องทำงานเลยก็คือได้ก้าวเข้ามาทำงาน
ใช่ ใช่ครับ
ครับ
อย่างเต็มตัวแล้วแล้วก็ต้องแบบ นิดนึงนะครับก็ต้องแบบ
คือมีความรับผิดชอบมากขึ้น
ใช่มีความรับผิดชอบมากขึ้นครับจากเดิมเราเคยแบบ
ครับ
ก็สบายๆทั่วไปชีวิตวัยรุ่นอะไรอย่างนี้
ไม่เคยทำ สบายสบายใช่ ใช่ครับ
บางทีนอนตี 3 ตี 4ตื่นอีกที 6 โมงเย็นอะไรเงี้ย
ครับ
อ่า
เข็มกลับมาที่เดิมเลย
เดี๋ยวพี่พูดมาทำไมผมไม่เห็นทำได้เลยอะทุกวันนี้แต่ก่อนนี่นอนตี
อันนั้นนานนะ
3นะใน7 โมงเช้า หนักกว่าเดิมอีก
อันนั้นเป็นเรื่องของวัย
ขอโทษครับพี่รุ้ขอโทษอันนี้จบตรงนี้ผมขอโทษพี่แล้วครับผม
มันเป็นของคนเนาะ
ของเต้ก็คือ
ไม่เป็นไรอาเต้ครับ
วินัยที่เปลี่ยนไปที่เราชีวิตเปลี่ยนจากวินัยนั่นเอง
ใช่ครับวินัยที่เปลี่ยนไปนั่นเองใช่ครับ
ของกั้ง
กั้งครับ
ของกั้งถ้าในเรื่องการทำงานครับตอนนี้ก็ยังไม่รู้อะไรมากเพราะว่าเพิ่งออกมาวันเดียวนะครับแต่ว่า
วัน
ใช่
เหมือนถ้าถามความรู้สึกของพวกเราเราเคยคุยกันนะครับว่าเหมือนถึงจะได้ที่1ที่2หรือว่าที่3หรือใครก็ตามที่ได้มาเป็น8คนสุดท้ายครับ
ครับ
คือคนที่จะได้ไปต่อไม่ไปต่อคือหลังจากนี้มากกว่าครับเรารู้สึกว่าหลังจากนี้ออกมาก็คงมีงานหรือว่าอะไรก็ต้องมีหลายๆอย่างที่มาวัดอีกกันอีกทีว่าคนไหนจะพัฒนาตัวเองได้ดีต่อไปอะไรยังไงก็เลยรู้สึกว่าเหมือนน่าจะเปลี่ยนนะครับเราก็รู้สึกว่าหลังจากนี้ก็คงต้องพัฒนาตัว
ใช่ ใช่
โซเชียลไง
เองตลอดเวลาครับ
พวกโซเชียลไงถล่มเราแน่นอนใช่ไหมให้พวก
ครับ
Facebook Instagram เราอะไรอย่างเงี้ยนะ
เพียบ
มาลืมล่ำนะแล้ว
เยี่ยม ครับ
ก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอนเลยเดียวแล้วก็พูดถึงเรื่องของ
ครับ
ความประทับใจนะฮะการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยเราได้อะไรนะฮะมาบ้างอยากให้
ครับ
คือมิตรภาพเลยครับหลักๆคือ
เล่าหน่อย
อันเนี้ยใช่ครับ
มิตรภาพแล้วแบบความเป็นครอบครัวเลยดีกว่าครับ
ครับ
คือตอนแรกก็เราอยากมายืนอยู่บนเวทีนี้เราอยากรู้มันเป็นยังไงครับอยากรู้แล้วพอตอนนี้เรามายืนอยู่ตรงนี้แล้วเราได้มาเป็นแบบ
ครับ
คือถึงจุดนี้แล้วใช่เป็นแบบคนสุดท้ายแล้วคือได้รู้แล้วครับมันเป็นยังไงแล้วคือแบบเป็นครอบครัวจริงๆได้เจอแบบรุ่นพี่อะไรอย่างนี้เราไป
เป็น8คนสุดท้ายนะ
ดีครับที่เรียกว่าพี่นะฮะ
ถ่าย MV แบบเราไปถ่าย
เฮ้ย
MV ด้วยกันแล้วก็ได้รับแบบรุ่น
6 ปีเอง
ครับ
พี่แบบตอบรับดีมากรุ่นพี่แบบคือให้คำแนะนำน้องๆอะครับใช่
ครับ ครับ
เขาบอกว่าจริงไหมเวลาอยู่ในบ้านนี่ก็จะ พอผูกพันกันไปเรื่อยๆมันจะไม่เหมือนแบบเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมันจะเหมือนเป็นญาติเป็นพี่น้องอะไรกัน
ใช่จริงๆครับ
จริงครับ คือขนาดว่าไม่ได้อยู่นานๆแต่ว่าอย่างที่พี่เต้บอกว่าตอนเราไปถ่าย MV รวมเงี้ยเราเพลงรักฉันนั้นคือเธอเงี้ยใช่
ครับ
รักของฉันนั่นคือเธอครับผม
ไหมครับ ครับรักของฉันนั้นคือเธอขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไรเมื่อวานพี่ก็พูดผิด
ใจเย็นๆใจเย็น
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
พี่รุ่ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตื่นเต้น
ช่วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับผมนั่นแหละก็นะครับกั้งก็รู้สึกว่าเหมือนพอแค่เจออย่างเงี้ยแล้วรุ่นพี่ต้อนรับเราอย่างดีไงครับก็เหมือน
ครับ
อืม
เป็นญาติแล้วครับ
อืม
ใช่ครับไม่ใช่ว่าอยู่ไปนานแต่อยู่ไปนานเราก็รู้สึกแบบมันจะสนิทมากขึ้นแต่ว่าเหมื่อนทุกพี่ๆทุกคนก็เหมือนคอยต้อนรับเราอย่างดีมาก
ใช
นี่จะบอกว่านี่ปีแรกนะ
มาก
อืม
ออกมาแป๊บหนึ่งวันเดียวใช่ไหมอันนี้แค่วันเดียวนะฮะ
ครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพออยู่ไปพอเริ่มมีรุ่นน้องนะ เข้าใจเลย
เข้าใจแล้วครับ
ว่าตัวเองแก่ขึ้นเรื่อยๆ
นี่ช่วงระบายความในใจพี่รุตนะ
จริงๆจริงๆ
นั่นเอง
ครับ
ครับ
ครับแล้วก็นี่ก็คือผ่านไปเสร็จเรียบร้อยเลยที
ครับ
ครับ
เดียวนะฮะสุดท้ายนี้อยากจะให้ทั้งสองคนเนี่ยนะครับฝากถึงคอนเสิร์ต10 ปีเดอะสตาร์กัน
เดี๋ยวจะมี
อ่
หน่อย
คอนเสิร์ต
า
คือรุ่นเราเนี่ยเป็นรุ่นประวัติศาสตร์ด้วย
ใช่
ใช่
นะเป็น
ใช่
ฮะ
รุ่น10 ปีเห็นเขาบอกว่าทาง
ทศ วรรษ
เอ็กแซกนี่จะทำแหวนรุ่นทำหัวเข็มขัดรุ่นกันเลยเห
ทศวรรษครับ
เฮ้ยไม่ใช่โรงเรียน
รอ
มี
ทหาร
ไม่ใช่โรงเรียนทหาร
ไม่มี
ได้ยินอะไร
ผมก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกัน
อยากให้ฝากหน่อยแล้วก็
ครับ
ครับผม
มีคนที่เขาเรียกว่าคอยสนับสนุนเราเนี่ย
คนที่
ครับ
จนถึงวันนี้นะฮะมีอะไร
คอยโหวตเราเนี่ย
ครับ
อยากจะขอบคุณเขานะจากความรู้สึกของเราไหม
ครับก็ พวกเราก็จะมีคอนเสิร์ตนะครับพวกเราเดอะสตาร์ทั้ง10รุ่นเลยก็จะมีคอนเสิร์ตนะครับคอนเสิร์ต
ครับ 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 ครับ
10 Year of Love The Star in Concert นะครับ
ครับผม
ในเดือนมิถุนายนนี้ครับวันที่28ครับผม 28 มิถุนายนแต่
ครับ ครับ วันที่ 28 มาหมดแล้วครับ
28 บัตรหมดแล้ว
ใช่
ใช่
เราก็เลยต้องเพิ่มรอบเป็นวันที่ 29 นะครับเพิ่มมาอีกรอบหนึ่งนะครับ
29 อีกหนึ่งรอบใช่ฮะ
ก็ตอนนี้ก็ Thai Ticket Major ทุกสาขานะครับสามารถซื้อได้แล้วครับ
ครับ ครับผม
ครับ
นั่นไง
เริ่มขายบัตรแล้วนะครับ
ถูกต้องครับ
ต้องรีบเลยนะแล้วก็
นี่ข้อแน่นนะข้อมูลแน่น
ถูกต้องเห็
อ๋อ
ครับแน่นกว่าพี่รุ่นนะ
นยืนท่องอยู่หน้าตู้
พี่บอกทำไมเราโอ้ย
ความรู้สึกครับอยากจะขอบคุณ
ครับ
นะฮะคนที่สนับสนุนเราฮะบอกได้เลยครับเริ่มเรื่องเต้ก่อนก็ได้
ครับ
ใช่ฮะก็อยากขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกๆคนที่คอยเชียร์คอยให้กำลังใจคอยโหวตครับขอบคุณจริงๆครับที่ทำให้ได้มาถึงจุดนี้ครับขอบคุณ
ครับ
ครับ
มากๆครับ
ครับผม ครับผมครับของกั้งก็ขอบคุณเหมือนกันครับอยากขอบคุณมากๆเลยครับที่ตั้งแต่พอกั้งได้มาเข้ามาเป็น8คนสุดท้ายนะครับแล้วก็ทุกๆคนคอยให้กำลังใจนะครับแล้วก็
ครับ
ให้เหมือนให้โอกาสเรามากกว่าครับทุกโหวตก็คือให้โอกาสเราได้ไปต่อได้ไปต่อเรื่อยๆจนเหมือนพิสูจน์ความสามารถของเราไปในตัวด้วยแล้วก็สามารถทำให้เราพัฒนาตลอดด้วยครับก็คือขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสนี้กับกั้งแล้วก็ได้มายืนถึงจุดนี้ครับขอบคุณมากครับ
นี่คือความรู้สึกของเขาทั้งคู่นั่นเองครับสุดท้ายนี้พี่รุธครับในฐานะรุ่นพี่มีอะไรอยากจะแนะนำรุ่นน้องบ้างไหมฮะใน
ครับ
ครับ
การใช้ชีวิตในเส้นทางการเป็นศิลปินจากบ้านเดอะสตาร์ครับ
จริงๆผมว่าเราไม่จำเป็นต้องไปแนะนำอะไรหรอกเขาหรอกนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าจากนี้ไปเนี่ยการทำงานจะช่วยทำให้เราเรียนรู้ตัวเองไปเองนะฮะแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คงจะเป็นเรื่องของความน่ารักแล้วก็ความเป็นตัวของตัวเองแบบนี้นะฮะก็คือเราเกิดมาอยู่แบบนี้ต่อไปเนี่ยเราก็อยากให้รักษาตรงนี้เอาไว้นะ
ครับ
ครับ
ครับเพราะว่าทุกคนที่เป็นแฟนๆเนี่ยชอบเราตรงนี้
ครับ
นะเขาก็อยากจะสนับสนุนเราให้เป็นแบบนี้ต่อไปครับยังไงก็สู้ๆครับเป็นกำลังใจยังไงก็ต้องเจอกันอยู่แล้วล่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
สุดยอดกันเลยทีเดียวนะครับนะฮะวันนี้ยังไงต้องขอขอบคุณทั้งคู่มากๆอยากมีเวลาพูดคุยกันมากกว่า
ขอบคุณครับ
ถูกต้องครับ
นี้นะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะรอผลงานของคุณทั้งคู่นะฮะแล้วก็น้องเดอะสตาร์ 10นะฮะทั้งรุ่นนี้เลยด้วยอีกต่างหากครับขอบคุณทั้งคู่มากๆเลยนะฮะขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช่แล้วครับฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับมาผมชอบคำพูดพี่บอยนะฮะที่เคยพูดไว้ครั้งหนึ่งมาก
ครับ ว่า
ท่านบอกว่า เวลาสนับสนุนน้องๆที่เข้าประกวดในการประกวดแล้วเนี่ยพอจบการประกวดก็อย่าลืมที่จะสนับสนุนต่อเนื่องด้วยถ้ารักและชอบเขาจริงๆครับนั่นเองนะครับวันนี้ก็ฝากทั้งคู่แล้วฮะแล้วก็น้องๆเดอะสตาร์ 10นะฮะรุ่นนี้ทั้งหมดด้วยแล้วกันนะครับว่าส่วนตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราต้องไปเบรกกันแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาลุยกันต่อกับ Live@G สักครู่เดียวครับ